ครับ กล่าวขอกราบสวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้พี่จ่านะครับกะพามาบรรยากาศนะครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศกลางท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงนะครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ต้มไข่เป็ดนะครับ แล้วก็แคบหมูนะครับ และที่สำคัญอยู่ในครกนี่นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ อยู่ในครกนี่นะครับ ที่สำคัญ นี่นะครับ ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าสิเป็นเมนูหยังนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งเลยนะครับ อุ้ยนะครับ สุดยอดขนาดครับ แหม นะครับ มื้อนี้นะครับ เมนูเด็ดๆ ต้มไข่เป็ดนะครับ แคบหมูแล้วก็ตำแตง ตำแตงพี่จ่ามักขนาดนะครับ มื้อใดก็กินแต่ตำแตง ตำแตงนะครับ มาจวดกันเลยครับ บ่เว้าหลายยายห่าง จวดเลย จวดเลยครับ นะครับ จวดกันเลย อุ้ย ตำแตงนี่มักขนาดเด้ครับพี่จ่านี่นะครับ ตำแตงนี่มักขนาด เว้าแล้วน้ำลายแตกจนล้นครับ ตำหลายๆ ย่านจะกินบ่อิ่ม เห็นไหมครับ สุดยอดครับ น้ำนี่แดงปั๊ดนะครับ เผ็ดบ่เผ็ดบ่รู้แหละ เบิ่งน้ำนี่ โอ้โห สุดยอดมาก นะครับ นะครับ ต้มไข่เป็ดนะครับเด้อ บ่แม่นไข่ไก่นะครับ ต้มไข่เป็ดนะครับ ล้นถ้วย แจ่ว ที่เด็ดคือแจ่วนะครับเด้อ เอา คว้าเลย บ่ธรรมดาเลยครับ เห็นบ่ครับทุกคน พี่จ่าใส่บักกอกนำ ของแซ่บอยู่ที่ตรงนี้ครับ บักกอกอีสานบ้านเฮา ของแท้ครับ โอ้ย มันล้น ล้นจนสิบ่มีหม่องตัก ตักหาตำแตงนำ แคบหมูก็กรอบขนาดนะครับ อยากขาวก็กินบักเขือนำ ไข่เด้อครับเด้อ ไข่ก็ค่อยกินทีละเคิ่งหน่วยเอา อย่าไปกินฟ้าวนะครับ เพราะไข่เป็ดนี่ โอ้ย เวลากินเข้าไปแค้นเด้อครับ แค้นตายเด้อครับ ต้องค่อยกินนะครับเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ ท้องไร่ท้องนา สุดยอดขนาด มักหลายครับ มักหลายเมนูนี่นะครับ มักแต่น้อย ต้องเท้าหานะครับ ต้องเท้าหาแตงนะครับ สองหน่วยแล้วครับ ไข่พี่จ่าซัดไปนะครับ บ่ธรรมดานะครับ เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิไข่ผสมกับนี่เลยบัดนี้ ไข่ผสมกับบักแตงนะครับ แคบหมูใส่นำกัน อุ้ย น้ำมันเป็นตากินขนาดครับ เบิ่งนะครับพี่น้องแฟนเพจ นี่ครับ บักเขือเคียนะครับ บักเขือเคีย ไข่แดงข้างใน แล้วก็แคบหมูครับ ผักบักเขือนะครับ แคบหมูนี่แซ่บครับ แคบหมูนี่แซ่บ นี่ครับ ข้าวนะครับ นี่นะครับ ไข่เป็ด เบิ่งดูครับ พี่จ่าสิจวดแล้วบัดนี้ นะครับ ก็ฝากแฟนเพจนะครับ ของพี่จ่าสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ ไผเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอีสานคนนี้เฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับเด้อ นี่ครับ จวดกันต่อนะครับ นะครับ ครบสูตร ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานคนนี้ครับ เพจพี่จ่าพากินพาเที่ยว ขอบคุณครับ